สน.แสนแสบ ช่วงสืบคดีแสบ
มา
เอาละฮะมาลุยกันต่อกับสน.แสนแสบนะครับกับคดีนี้ที่บอกเลยว่าเปรี้ยวและก็
ครับ แสบมากจริงๆ
แสบมาก
เราต้องสืบคดีแสบกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยกำลังให้ความสนใจนะครับประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายที่มีการโพสต์ข้อความนะครับผ่านโลกออนไลน์นี่แหละนะฮะแชร์ไว้ว่าอดีตดาราสาวช่อง
ครับ ครับ
3 คนหนึ่ง
ครับ
ยกพวกนะฮะไปทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสสมองบวม
อุยตาย
โดยเรื่องมันเกิดจาก Facebook อะไรครับ
เรื่องคืออย่างนี้ครับมีคนคนหนึ่งใช้ Facebook ชื่อพินิจอัศวานุชิตหรือไซเบอร์จอมคนดังในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กได้โพสต์ข้อความหนึ่ง
ครับ
คือเป็นดาราช่อง3นี่ใหญ่คับบ้านคับเมืองขับรถในหมู่บ้านเร็วเป็นประจำพอมีคนเดินไปขอร้องให้ระมัดระวังเดี๋ยวจะชนเด็กๆที่ออกมาเล่นหน้าบ้านยกพวกชายฉกรรจ์3คนมากระทืบคนที่ไปบอกถึงบ้านต่อหน้าลูกเมียเขาทั้งลูกทั้งเมียร้องขอจนสะบักสะบอมสมองบวมเพื่อนบ้านต้องออกมาช่วย
โอ้โห
ให้ไหมเขาบอก
เฮ่ไหมอ๋อมีเฮ่ไหมในภาษาเขียนนะฮะ
ถูก
ซึ่งหลังจากข้อความดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็มีการเผยแพร่แล้วก็แชร์ออกไปเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็มีผู้ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะฮะถึงเหตุการณ์เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับโดยเจ้าของ Facebook ที่โพสต์เรื่องราวเนี่ยก็เลยได้ออกมาชี้แจงต่อนะครับบอกว่าสมองบวมพูดไม่รู้เรื่องตะกุกตะกักวกวนครับเมียร้องไห้เขาเป็นนักธุรกิจคล่องแคล่วเป็นอาจารย์ด้วยเป็นคนสุภาพมาตลอดตั้งแต่ประถมเมียตกใจที่สามีมาเป็นแบบนี้ลูกชายที่เห็นเหตุการณ์คน3คนมากระทืบพ่อถึงบ้านไม่กล้าออกจากบ้านที่ผ่านมาน้องชายดาราจะขับรถมาจอดเปิดกระจกชี้หน้าที่หน้าบ้านทั้งที่อยู่คนละซอยไม่ต้องผ่านเลย เฮ่ไหม
นะนอกจากนี้ครับยังมีผู้คนเข้าไปสอบถามกับเจ้าของเรื่องราวเกี่ยวกับดาราช่อง 3 คนดังกล่าวว่าเป็นผู้ใดกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยอ้างว่าเป็นดาราสาวหน้าใหม่ทางช่อง 3 เคยเล่นละครมาแล้ว 2-3 เรื่องแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังปัจจุบันคบหาดูใจอยู่กับนักธุรกิจหนุ่มไฮโซท่านหนึ่งครับ
อ๋อ หลังจากนั้นไม่นานนะครับทางด้านดาราสาวนะครับก็เลยต้องออกมาโพสต์ IG นะครับชี้แจงแล้วครับนั่นก็คือคุณแพมแพมดาราทิพย์นะครับที่เคยเล่นละครที่ช่อง 3 เรื่องแววมยุราแล้วก็มีหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซและล่าสุดตอนนี้นะฮะก็ไม่ได้เป็นดาราในสังกัดช่อง 3 แล้วนะครับโดยข้อความที่เธอโพสต์ออกมานี่โหยาวเหยียดเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับแพมแพมออกมาครับเปิดเผยผ่าน
ครับ
Instagram เนาะก็บอกว่าจากเรื่องราวที่เราสามารถใช้เหตุผลคุยกันได้นะคะเรื่องขับรถเร็วห้ามผ่านซอยบ้านเขาทั้งที่เขาไม่มีสิทธิ์เป็นซอยสาธารณะของหมู่บ้านใครเข้าใครออกก็ได้ค่ะอันนี้ถ้าผิด ว่าผิด หรือถ้าทำความเดือดร้อนให้ใครจริง ๆ ยินดีรับผิดชอบ แต่นี่ยังไม่มี คุณควรจะมาพูดกันดีๆ ไม่ใช่ข่มขู่ เอานามสกุลมาพูด ให้ไปเช็คในเน็ต แล้วบอกว่าจะอยู่ไม่ได้ มาท้าตีท้าต่อยกับคุณพ่อและน้องชายแพม น้องชายแพมและแพมเป็นคนรักครอบครัวมาก ลองนึกกลับกัน ถ้ามีคนจะมาทำร้ายคุณพ่อคุณ คุณจะช่วยคุณพ่อไหม น้องชายแพมช่วยสุดชีวิต คนเรานะคะ พูดดีๆ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้อำนาจ ก็คงไม่เป็นเรื่องใหญ่ แต่นี่คุณใช้อารมณ์มาทำกับคนในบ้านเขา คิดว่าเขาไม่มีอารมณ์กลับ และสู้เพื่อคนในครอบครัวหรอคะ คิดกลับกัน ถ้าเป็นเราพ่อเรากำลังโดนทำร้าย จะช่วยพ่อไหม ตอนนี้คุณพ่อแพมเย็บ 5 เข็ม ยังไม่ไปเอาเรื่องเขาเลย กลับกลายเป็นแพมเป็นฝ่ายกระทำ
แล้วก็ที่ต้องออกมาพูดเพราะอีกฝ่ายพูดโจมตีเราให้แพมกลายเป็นคนที่ร้ายเป็นนักเลงอันธพาลไปรุมเขาขอพูดเรื่องการขับรถและที่มีการชกต่อยอีกรอบนะคะเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจขับรถเร็วในหมู่บ้านที่ซอยไม่ใหญ่มีถนน2เลนและมีรถจอดหน้าบ้านตามถนนเต็มเลยจะขับได้เร็วเท่าไหร่กันคะที่บ้านมีแต่รถธรรมดาไม่มีรถแข่งหรือรถซิ่งแต่ถ้าเขาคิดว่าเร็วเกินไปสำหรับเขาจริงๆแพมคิดว่าปัญหานี้คุยกันได้ด้วยเหตุผลหรือมีอะไรก็ช่วยช่วยกันจริงไหมคะถ้าเขาคิดว่าเร็วไปไม่พอใจไม่อยากให้ผ่านซอยเขาถ้ามาคุยดีๆเราทำได้เราก็เต็มใจทำส่วนเรื่องชกต่อยเขาท้าคุณพ่อของแพมที่แก่แล้วซึ่งคุณพ่อแพมไม่อยากมีปัญหาทำให้จากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เลยอยากคุยกันดีๆให้เข้าใจกันให้จบชี้หน้าว่าพ่อแพมและดันมาท้าต่อยมาท้าเด็กต่อยวิ่งเข้าใส่น้องแพมก่อนเขากับน้องแพม2คนเท่านั้นค่ะไม่มีการรุมมือเปล่าเจ็บทั้งคู่
หลังจากนั้นแพมก็พิมพ์ต่ออีกครับ บอกว่าแพมขอคำปรึกษานะคะ ต้นเรื่องมาจากมีลูกบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านแพมได้มาที่บ้านแพม และกล่าวว่าบ้านแพมขับรถเร็วในซอยบ้านเขา เขาไม่พอใจและบอกห้ามมาผ่านซอยบ้านเขาอีก ซึ่งเป็นถนนของหมู่บ้าน ใครจะเข้าออกยังไงก็ได้ และตามหลักความเป็นจริง ขับในหมู่บ้านคุณพ่อไม่เคยเกินขับเกิน 40 และไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับบ้านเขามาก่อน เขามากดกลิ่งคุยกับคุณแม่ที่บ้านด้วยมารยาทไม่เหมาะสม หลังจากนั้นคุณพ่อแพมได้เข้าไปคุยเพราะกลัวจะเกิดความเข้าใจผิด ฝั่งนั้นเขาก็พูดจาไม่น่ารักท้าคุณพ่อแพมลงจากรถทำท่าทางกริยาและคำพูดไม่ดีเลยจริงๆค่ะ บอกห้ามมาขับซอยบ้านเขาว่าคุณพ่อแพมต่างๆนานา น้องชายแพมพอมาเห็นพอดีเลยเข้ามาหาคุณพ่อ เขาก็ได้ท้าเด็กต่อยตัวต่อตัว คุณพ่อแพมไม่อยากมีปัญหาเพราะเรื่องเล็กๆ เลยบอกน้องชายแพมขึ้นรถกลับบ้านไปลูก น้องชายแพมทำตามขึ้นรถไปกับแฟนน้อง
แต่เขายังไม่จบฉุนเฉียวและพูดประมาณว่ารู้ไหมเขาเป็นใครชื่อนี้นามสกุลนี้หาใน Google แล้วจะหนาวจะทำให้บ้านแพมอยู่ไม่ได้ ความหมายแบบนี้ไม่ผิดเพี้ยนค่ะแล้วยังคง ว่าคุณพ่อของแพมไม่จบน้องชายแพมเลยลงมาอีกรอบเพราะเป็นห่วงคุณพ่อเขาวิ่งเข้ามาหาน้องชายแพมเลยแล้วก็ต่อยกัน2คนย้ำนะคะว่า2คนเพราะเขาพยายามบอกว่าเขาโดนรุมจากคุณพ่อและน้องชายแพมซึ่งคุณพ่อแพมเข้าไปห้ามโดนเขาผลักล้มกระแทกพื้นเท้าโดนบาดเจ็บเย็บไป5เข็มหลังจากที่มีการชกต่อยกันเสร็จก็แยกย้ายน้องชายแพมได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่ถูกข่มขู่เช้าอีกวันเขาได้มีทหารมาที่บ้านเขาหลายคนขับรถมาวนเวียนถ่ายรูปที่บ้านแพมวงเล็บยามหมู่บ้านแจ้งมานะคะว่ามีคนใส่ชุดเครื่องแบบทหารเข้ามา2คันไม่ยอมให้แลกบัตรกลางคืนก็มีรถมาวนมาจอดหน้าบ้านแพมหลายรอบแต่ครั้งนี้ได้มีการแลกบัตรเข้าออกและรู้ว่ารถคันนี้มาจากบ้านไหนซึ่งเป็นรถที่มาจากบ้านนั้น 50/122
จนเมื่อวานนี้เนี่ยทางบ้านของแพมเนี่ยนะครับก็มีการ ซอยบ้านเขาบ้านคู่กรณีได้มีการมาตั้งเต็นท์แล้วก็ตั้งผิดทางเข้าออกทั้งสองทางมีทหารยืนคุมไม่ให้ใครผ่านยกเว้นบ้านที่อยู่ระแวกนั้น
ครับ โอ้ ครับ
พอสอบถามทหารที่ เต็นท์ปั๊บเนี่ยก็มีการได้รับว่าบอกว่าได้รับคำสั่งจากแม่ทัพภาคที่ 4หลานแม่ทัพภาค 4ถูกทำร้ายพลเอกถาวรรัตนาวดีนะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีลูกบ้านแจ้งถึงความไม่สะดวกในการเข้าออกหมู่บ้านหลังจากที่มีทหารมาตั้งเต็นท์สน.บางแก้วเนี่ยก็เลยโทรเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยไกล่เกลี่ยที่โรงพัก สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยก็คือ
มากับเพื่อนอีก2คน
มากับเพื่อนอีก2คน หนึ่งในเพื่อน2คนที่ตามมาบอกว่าชื่อเสเบนทำพฤติกรรมไม่น่ารักเลยนะทางคู่กรณีเนี่ยมาด้วยการบาดเจ็บหนักติดผ้าปิดตาขาพันเฝือกเดินกระเพกมีคนพยุงตลอดเวลาเขาบอกว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนยังเบลอพูดไม่คล่องจำอะไรไม่ค่อยได้จำดีเทลเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เท่าไหร่แต่น้องแพมมีสติครบ 100% มีแผลบาดเจ็บเหมือนกันแต่จำได้ทั้งหมดว่าเขาทำอะไรพูดอะไรบ้าง
โอ้โหนี่จริงยังมีอีกต่ออีกนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราจะอัปเดตอีกนิดหนึ่งแล้วกันว่าน้องแพมเนี่ยฮะก็จะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็เราจะส่งหน่วยข่าวแสบของเรานี่แหละนะฮะไปเกาะติดสถานการณ์เรื่องนี้หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความลงมายาวขนาดนี้แล้ว
จ้า ครับ
นะครับแล้วน้องแพมจะว่ายังไงเพราะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ทุกคนให้ความสนใจกันอยู่นะครับวันตอน
ใช่
4 โมงเย็นครับวันนี้แหละครับเดี๋ยวเราคงจะได้ทราบกัน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอามาอัปเดต
ครับ
นะจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าก็ตามใน Facebook อะไรของเราก็ได้ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าปั๊บเราก็จะรีบฟีดข่าวบอกกันเลย
ครับผมเอาละเดี๋ยววันนี้ต้องติดตามให้ดีอย่างใกล้ชิดนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาเรื่องของภาพยนตร์บ้างดีกว่าเบาๆหน่อย
นะครับ ใช่แล้ว ครับ
โอ้เพราะว่าวันนี้ข่าวแสบเหลือเกินแต่ละข่าว
ถูกต้องนะฮะ
เหนื่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าก็สืบกันมาแน่นอนกับสน.แสนแสบครับผม
สน.แสนแสบ